โอ้แต่ก็ยังมีสีน้ำเงินเนาะ โอเคอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตนะขออนุญาต อย่างนี้นะอย่างนี้นะเดี๋ยวผมมีผ้าสองผืนให้นำกลับไปยังทีมไปตัดแบ่งว่าเราจะสีอะไรนะครับไปตัดแบ่งให้ทุกคนได้ผ้าเท่ากันแล้วหมดทั้งหมดนี้อย่าให้เหลือผ้าเหลือ คือมียี่สิบคนก็แบ่งเป็นผืนละห้าคนห้าคน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวนี้ อ่ะขอก่อนขอขอก่อนนะแล้วนะ อ่ะขอก่อนเอาก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 จะมาสัมเดี๋ยวนี่แล้วคุณไปใส่อะไรแล้วใครจะไปหยิบของคุณน่ะ ขอวางก่อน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  ที่รักขอวางก่อนมาขอวางก่อน โอ้โห เนี่ยแล้วยาวส่วนเกินมานะ อ่า เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน อีกทีได้มาขอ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  ไม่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 ยืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินวางก่อนวางก่อนอาจารย์เย็นดิ ที่รัก เดี๋ยวปั้มเลยนะ อ่ะเอางี้เอางี้ผมไม่รู้หรอกว่าใครสีอะไรใครไม่ชอบสีอะไรแต่อย่างน้อยครับวันนี้วันอะไรนะวันวันวันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์เนี่ยใครได้สีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาลเนี่ยดีนะครับส่วนสีเขียวกับสีสีเขียวเนี่ยเป็นสีไม่ค่อยดี นะครับฉะนั้นไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นตารางธงชาติเลยนะแล้วก็เป็นการแต่งตัวถ้าคุณเชื่อไว้บ้างก็ได้นะครับการแต่งใส่สีต่างๆฉะนั้น นี่ดูให้ดีนะวันนี้วันเสาร์ไม่ควรใส่สีเขียวฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ก็ไม่ควรมีรถสีเขียวไม่ควรทาบ้านสีเขียวต่างๆเนี่ยพวกนี้จะไม่ดีและดูสีกรณีช่องท้ายหลังสุดนะครับ อ่า ดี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  ชอบไหมชอบไหม เอาละเอาละโอ้โห น่ารักใช่ไหมอ่า และสีนี้ต้องก็วางได้ใช่ไหมเดี๋ยวสิ สีนี้ก็วางได้ใช่ไหม วางได้แล้วเอางี้เอางี้ เดี๋ยวเราจะรำวงไปหนึ่งรอบ โอเคไหมรำวงไปหนึ่งรอบพอสิ้นเสียงนกหวีดก็เอากลับไปแล้วแบ่งกัน สีเนี่ยนะครับขออย่าเอาเป็นเอาตายกันนะ นะมันแค่แบ่งว่าจะไปเป็นทีมแล้วเราจะได้ดูว่าใครทีมไหนไป เคยเล่นตีไก่ไหม เอายัง ลำวงหนึ่งรอบนะ ลำวงเดินลำวงลำวงเออลำวงไปรอบๆอ่ะโอเคศึกฟ้าเจ้าจะให้มาพี่น้องชาติไทยเกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมทิ้งเมืองข้าลำบากเลือดไทยต้องมาไหลหลังคาทั่วทุกแผ่นดินทั้งหมดไทยของไทย ไทยชาติเป็นเจริญไทย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วจะแยกกันอย่างนี้ไปทำไม เอางี้มามาขอ ฝ่ายยิงฉุบ โอเคอ่ะฝ่ายยิงฉุบฝ่ายยิงฉุบสามสามต่อสองสามต่อสอง อ่าอ่าหนึ่งสองสามเอาเอาเปล่าแล้วอ่า เอา ก็แค่นั้นแหละ อ่ะแบ่งกันครับแบ่งกันแบ่งพอเอาเบียงไกลใช่ไหมเบียงไกล แบ่งผ้าให้ได้ทุกคนคนละผูกข้อมือก็ได้ผูกคอก็ได้ อาจารย์มีผ้าสองผืนให้กันไกลสองอันก็ได้
ไม่ใส่เสียงเข้าพี่